สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ สำหรับวิชาภาษาจีนคาบนี้นะคะ เดี๋ยวเราซื่อหลินจะทบทวนคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปก่อนหน้านี้ในหนังสือนะคะ ให้เราหยิบหนังสือขึ้นมา แล้วก็เปิดไปที่หน้าแรกนะคะ เดี๋ยวเราซื่อหลินจะทบทวนคำศัพท์ ให้เรานะคะ ใครที่ยังไม่ได้เขียนคำแปลลงไปในหนังสือ ก็อย่าลืมเขียนคำแปลลงไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคำศัพท์คำแรกนะคะ เราซื่อจะพาออกเสียงทุกคำนะคะ แล้วก็ให้เราออกเสียงตามนะคะ คำแรก เจีย เจีย แปลว่า บ้านค่ะ ต่อมาค่ะ คำที่สองนะคะ 学校学校แปลว่า โรงเรียนค่ะ ต่อมาคำที่สามค่ะ 商店商店แปลว่า ร้านค้าค่ะ ต่อมาค่ะ คำที่สี่นะคะ ฝางเจียน ฝางเจียน แปลว่า ห้องค่ะ คำที่ห้านะคะ 医院医院แปลว่า โรงพยาบาลค่ะ คำที่หกค่ะ จิ่งฉาจี๋ จิ่งฉาจี๋แปลว่า สถานีตำรวจค่ะ ต่อมาค่ะ คำที่เจ็ดนะคะ 中国人中国人แปลว่า คนจีนค่ะ คำที่แปดนะคะ 泰国人泰国人แปลว่า คนไทยค่ะ ต่อมาค่ะ คำที่เก้านะคะ 外国人外国人แปลว่า คนต่างชาติค่ะ คำที่สิบนะคะ เหล่าชื่อ เหล่าชื่อ แปลว่า คุณครูค่ะ เดี๋ยวเราถึงคำแค่คำที่สิบก่อนนะคะ เสร็จแล้วถ้าใครยังจำไม่ได้ เราค่อยย้อนคลิปกลับไปดูคำแรกนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆท่องจำ เอาแค่สิบคำก่อนนะคะ เดี๋ยวคาบหน้าเราซื่อจะมาทบทวนคำที่สิบเอ็ดต่อไปจนถึงคำที่เราเรียนจนถึงปัจจุบันนะคะ สวัสดีค่ะ。